ไปหาคุณหมอกายภาพแล้วก็ถามเขาเขาก็เลยว่าอ่ะลองฝังเข็มลองฝังเข็มไหมอะไรเงี้ย
มัน มันมันช่วยคลายกล้ามเนื้อเร็วนะบางทีมันหายปวด
แล้วพอฝังไปอะ
ยอดตัวเป็นไง
แต่อย่างเงี้ยพ่อบอกว่าไม่เจ็บเลย
น้องสบาย
เจ็บนะ
เออ
มันเร็วจัง ทำไมอ่ะ โอ้ยบ่อยเลย
ไหวใช่ไหม
แต่ว่าตั้งแต่ปีนี้ยังไม่ได้ให้เลย ปีนี้มันไม่ได้ทำบุญเลย แต่กรรมตามสนองอะ บุญ บุญที่ทำไว้หมดแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งต้องไปเติมบุญซะก่อน
กล้องมันหนักเกินไป
อะไร
อ่าครับ
อะไรบอ อะไร
ไปทำบุญก็ไปทำบุญทำบุญทำบุญไม่อะไร
อาจจะปีนเลย ติดเหรอ
อุ้ยใครยิ่งเขาใกล้ทาง
ติดเหรอ
มันแคบไปป่ะคนมันเยอะไงขยายขยาย
ก็ไปตรงอื่นสิ
ไม่ใช่เราเบียดกันทำไม
ก็ดูดิ อ่ะขยายให้หน่อยเออ
อ่ะก้มให้ก้มให้
แหม
เวลาฝังมันจะเจ็บใช่ไหมหลังฝังอ่ะ
มันจะยังเนี่ยกระตุ้นตามเส้นอยู่อะค่ะ
โอ้เนี่ยมันจี๊ดๆอ่ะ
เดี๋ยวก็หาย
น่ากลัวนะฝังเข็ม
โดนไปกี่เข็ม
สองนะคะ
อุ้ยน้อยแค่สองเข็มเองเหรอ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ไม่เยอะ ไม่ปกติเขาต้องฝังเป็นแนวน่าจะมากกว่าสองนะอย่างน้อยจะตั้งสี่หก
เหรอคะหนูไม่รู้หนูไม่รู้สิแต่หนูรู้สึกว่าเจ็บตอนหนูหันหลังอะ
อาจจะแบบ
ตีพอดีใช่ไม่ใช่แต่ว่าอยู่ว่า
แล้วคุณหมอสอนวิธีรัดใหม่ด้วย
แค่ครึ่งเดียว
ต้องรัดตรงนี้ด้วยหนูรัดแต่
มันแตกก็แบบ
รัดถูกวิธีแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเขาก็รู้ว่าน้องแผล
ไม่เคยรัดแรงขนาดนี้
เขารู้กันหมดแล้วดูทีวีพูยังเอาลงทั้งรัฐนี้เลย
ไหนไปละ
ทีวีพูไงเขาก็ลงทั้งรัฐอันนี้แหละ
อืม
เขากลัวว่าคนจะเห็นแล้วตกใจอะไรอย่างนี้ไง ไอ้ที่รัฐน่ะ แล้วบอกทีวีพูลงเป็นคลิปเลยข้างบนน่ะ
เผื่อคนไม่มาก็จะเป็นห่วงหนูมากกว่านี้ไงพี่ปอว่าก็จะ save หนูแต่ไม่ต้องแล้วไง
ไม่ทันแล้วลูก
มันยากมันถ่ายยาก
เออมันตัดไม่ได้
ถ่ายไปเธอบอกว่าน้องต้องไม่ น้องก็อาการ
save ตัวเองแค่นั้นแหละ
ไม่คือใส่เพื่อ ไม่ให้ตัวเองทำตัว
ใช่
ซาลืม ชอบลืมตัว
แต่ตัวเองลืมซ่า
ลืมลืม
ใส่มามันจะของเอวหรืออะไร
ให้น้องขึ้น
ให้น้องขึ้นไหม
บอกว่าใส่แล้วมันมี shape ก็เลยใส่ บอกเขานะใส่เพื่อมี shape
อ๋อใส่เชฟ
เชฟปะ
กลัวตูดบ้าง ให้รีบขึ้นไหมล่ะ
เออรีบขึ้นไหมเดี๋ยวเรา
ก่อน